เอาเปิดรถ เปิดรถเลย เปิด อ้าว แล้ววิ่งลงมา วิ่งลงมา โอเค Very good เก่งมาก
เราติดรถ อย่างแรกก็คือถ้าใครไม่เห็นนะคะ ติดรถแล้วน้องเอามือกดแตร ให้คนอื่นได้ยิน ให้คนอื่นได้ยินนะคะ กดแตรเรียกเลย ให้คนอื่นได้ยิน ถ้าไม่แบบนั้นน้องกดไฟสามเหลี่ยม อันนี้เขาเรียกว่าไฟฉุกเฉิน ลักษณะจะเป็นสามเหลี่ยมปุ่มสีแดงแบบนี้นะลูกนะ กดลงไปเลย พอกดเห็นไหม จะขึ้นไฟ นี่เขาเรียกว่าไฟฉุกเฉิน คนที่เดินไปเดินมา เขาจะมองเห็น อุ้ย ทำไมรถนี้เปิดไฟฉุกเฉินทำไม เขาก็จะมาดูที่ตามกระจก ว่ามีใครอยู่ในรถบ้างหรือเปล่า ว่าใครติดอยู่ในรถ เขาจะช่วยเหลือเด็กๆ ได้ เข้าใจไหมลูก นะคะ หรือว่าปลด นะคะ นี่ดู หรือว่าเปิดกระจก เห็นไหม เปิดกระจก เปิดกระจกนะคะ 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 อาจจะได้ คนอื่นจะได้มาเรียกตะโกน ช่วยด้วย ช่วยด้วย ให้คนอื่นได้ยินนะลูกนะ เอาทำยังไงคะ เด็กๆ คะ ทำยังไง ถ้าเราติดในรถเราต้องทำยังไงลูก
บีบแตร
บีบแตร แล้วก็ อะไรคะ ดังๆ ลูก เปิดไฟฉุกเฉินนะคะ โอเค เก่งมาก
โอเค เปิดกระจกลูก เปิดเลย เปิดกระจก เก่งมาก ลงมาเลย เก่งมาก ได้ค่ะ เป็นเก่ง โอเค ลงแล้วก็ตะโกนว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย แล้วก็เปิดประตูลงจากรถนะ เดี๋ยวคุณครูสาธิตทำให้ดูนะคะ ได้ไหม สมมุติหนูอยู่ในรถ ขั้นตอนแรกคือหนูทำไงคะ บีบแตร บีบแตรเสร็จ แล้วทำไงคะ ปลดล็อกกระจก เอ้ย ก็ลง แล้วเปิดประตูนะ เอาสตางค์มา ไปทางนู้น ไปทางนู้น สตางค์มาสมมุติ ปิด เอาบีบเลย โอเค มือ เอาเลื่อนลง เอาเปิดประตู เอาลงมา โอเค ได้ค่ะ ได้แล้ว ทีนี้เปิดอันนี้เป็นไหม เปิดรถเป็นไหม เป็นนะ โอเค บ้านมีรถใช่ไหม เอา บีบแตรเลย โอเค เอาหมุนลงรถ หมุนลง หมุน เปิดรถเลย เปิดรถออกมา เก่งจังเลย เก่งมากเลยทีนี้ เก่งอ่ะ ตบมือให้เพื่อนหน่อย เก่ง โอเค เอา ใครอยากทำ คนไหน ครูเลี้ยงคนไหนคะ ครูเลี้ยงคน
เอาคนเรียบร้อยค่ะ เลือกเลย
ทำอะไรคะ อาจารย์บอกแม่ได้ยิน ทำอะไรลูก บีบแตร บีบแตรเสร็จแล้วเลื่อนอะไรลง เลื่อนอะไรลง เลื่อนกระจกลง แล้วเป็นยังไง เอาอะไร เปิดอะไรคะ เปิดประตู เอาทีนี้เดี๋ยวน้องเกอร์เบลจะสาธิตให้ดู เอาสมมุติเกอร์เบลติดรถ เอาคนอื่นออก โอเค เอาผู้หญิงมาทางนู้น เปิดเสียงดัง แล้วเด็กๆ หลับอยู่ในรถ ผู้ปกครองลงไปซื้อของแป๊บเดียว แล้วพอหนูตื่นมา หนูเปิดประตูรถไม่ได้ หนูจะทำยังไงคะ เอาบีบแตร เอามือสองข้างทับไปที่แตร ดีไหม เอาอีก เอาอีก เอาโอเค เอาเกอร์เบลลงมา เอาเกอร์เบลลงมา เปิดประตูลงมา เอาคนที่เรียบร้อย คนที่เรียบร้อย สมมุติน้องติดอยู่ในรถ